สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือน 6 2565 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมัดรวม4นอยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแต่ว่าหลักๆผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับผมถ้าหยิบยื่นตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับเมื่อวานนี้ก็มา 16 ตรงๆนะครับแล้วก็แตก 3 ตัวด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม ก็สรุปผลนะครับผม รอบเฉพาะกิจนะครับ413 กับ 72 นะครับผมก็สายวิ่งสายรูดนะครับรอบแรกนี้ก็มาเลยนะครับผมก็มาใน 13 ตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นให้นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับผม656 กับ 41 นะครับเด่น 5 มานะครับในรอบพิเศษนะครับเด่น 5 มานะครับ ส่วน 4114 ก็ถ้าใครรูด 1 อีกก็มา 1441 นะครับผม ในรอบ พิเศษนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมทีเด็ดของเรานะครับก็ผลที่ออกนะครับ716 กับ 74 นะครับผมก็มาเข้าตรงๆใน 16 นะครับในเลขบนนะครับผมวิ่งรูดที่ 1 ก็มาในรอบปกตินะครับผมแล้วก็แตก 3 ตัวนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับแตก 3 ตัวนะครับ อันนี้ 617 นะครับอันนี้ 716 นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าหยิบยื่น 3 ตัวไปเป็นแนวทางนะครับส่วนรอบ VIP นะครับตัวรองนะครับผมผลที่ออกนะครับ305 กับ 87 นะครับผมก็มาเข้าในเด่น 5 นะครับ นี่เลยนะครับในรอบ VIP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็ดีใจกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับนะครับผมสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับตัวเด่นนะครับผมจะให้ไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่0นะครับผม แล้วก็3นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับผมสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเน้นไปในรอบ ปกติ นะครับผมลอง VIP เช่นเคยนะครับเน้นไปรอบปกติลองรอบ VIP นะครับ สายลูดนะครับก็จะมีนะครับผม30นะครับ31 32 33แล้วก็34นะครับ 35แล้วก็36นะครับ37 38แล้วก็39นะครับผม สำหรับนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่เลข6นะครับก็จะเป็นในที่630นะครับ639นะครับผม นี่เลยนะครับ3ตัวนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ หลักๆนะครับผมก็จะเป็นที่30นะครับ39นะครับผม31 31แล้วก็38นะครับ32นะครับผมก็ประมาณนี้5คู่นะครับสำหรับผมเน้นให้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้ พี่ๆทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆได้โชคก้อนใหญ่นะครับวันนี้ก็แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะนะครับผมก็ขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ